สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา
วันนี้ ใช่ครับ
ชื่ออะไรนะ
ตั้งใจ Family
ตั้งใจ Family นะคะ หายไป2 อาทิตย์ ไม่ได้ทำคลิปนะคะ พอดีแอดมินไม่สบาย <laughs> ไม่สบายแล้วไม่ได้ไปไหนเลยก็เลย ไม่ได้ทำคลิป
มาแข่งบอลครับ
วันนี้เรามาทำอะไรนะ
ไม่ได้ไป
วันนี้เรา
เราไม่ได้มาอุ่นเครื่องนะ
มา แข่งฟุตบอลนะคะ U8
เราไม่ ได้มาอุ่นเครื่องนะครับ
ไม่ได้มาอุ่นเครื่อง เรามาแข่งฟุตบอล U8 นะคะ ออกจากบ้านวันแรกก็
แล้วก็มีรางวัลประตูด้วย
มาแข่งฟุตบอล แต่ว่าแดดค่อนข้างร้อนนะคะ เดี๋ยวให้ดูสภาพสนาม <laughs> เตะตอนประมาณบ่ายโมงกว่าๆหรือประมาณบ่ายสองค่ะ
แล้วก็มีรางรถไฟด้วย มีรางรถไฟติด
นะคะสนามแดดดีจัง
แล้วก็มีรางรถไฟสนามด้วย
มาดูว่าวันนี้นักเตะฟันน้ำนมเราจะเป็นยังไง จะโชว์ฝีเท้ายังไงบ้าง วันนี้ตั้งใจเล่นเป็นอะไรหรอก
ประตูดีกว่าจะได้มีรางวัลประตู
อ๋อเล่นเป็นประตูนะคะ เป็นโก เดี๋ยวมาดูบรรยากาศตอนแข่งทีนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีใครมา ยังมาไม่เยอะโค้ชก็ยังไม่มานะคะ เดี๋ยวรอดูตอนแข่งเนาะ บรรยากาศตอนแข่ง ไม่ได้เจอกันตั้ง2 อาทิตย์ ไม่คิดถึงคุณผู้ชมหรอครับ <laughs> เดี๋ยวมารอดูตอนบรรยากาศตอนแข่งทีนะคะ ตอนนี้พักก่อน บรรยากาศข้างสนามค่ะ บรรยากาศข้างสนาม
ไม่เปียก
เด็กๆมาแข่งบอลค่ะ ผู้ปกครองมาปิกนิก ดูแลนักกีฬาอย่างดี ป๊าป๊า
ไอ academy ตรงนั้น โอ้โหขนาดนี้ ไม่มี
อันนี้ค่ะ
ไม่มีนี่เลยเนี่ย
Starter Academy นะคะ Starter Academy
กินไปไหนอะแม่
เนี่ยดูสิ ไม่ทันไรเลอะแล้ว แล้วรองเท้าเอามาปะเนี่ย
ตั้งใจเอารองเท้ามาไหมน่ะ
อืม
รองเท้าอะไร
เท้าสตาร์ทอะ นี่คือบรรยากาศรอบๆสนามนะคะ โอ้โหมีควายหลอก
เฮ้ยลงมาดิดี้มาก
โอ Man of the Match ด้วย
อันนี้ไม่ได้เซฟแน่
โอ้สุดยอดแล้ว บรรยากาศรอบๆสนามค่ะ ทำไมกองเชียร์ทำไมดูทำหน้าละห้อย ลูกชายได้ Man of the Match นะ ได้ถุงเท้ามาหนึ่งคู่ ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อถุงเท้าแล้วเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยมากไหม
ถ้าเราชนะเซตนี้เราก็ลองแชมป์เลยลูก
สู้เปล่า สู้เปล่า
สู้ครับ ถ้าเกิดหนูชนะ
นี่ไงได้ข้าวเหนียว
รอบเนี้ยก็คือเป็นรองแชมป์
ลองแชมป์เหรออ๋อแล้วลูก
ใช่ครับ
ดูซิว่าเราจะได้หรือเปล่า มีเล่นของ จบการแข่งขันแล้วนะคะตอนนี้กำลังยืดอยู่
ชนะ
มาริ เรียนรู้ต่อสามลูกแก้ไขเป็นเรื่องปกติเราแค่8 ขวบอ้าวต่อ3 ลูกบอกแล้วว่าขวบเท่าไหร่เขาดูเหมือนมีระบบขึ้นมาบ้าง
นี่คือถ้วยรางวัลค่ะ รับถ้วยอันดับ3
เข้ามาอีกลูก
อย่าขยับ
ชูถ้วยขึ้นดิ
ถ้วยเอาถ้วยให้เห็นชัดๆลูก
ชูถ้วยสองมือข้างบนนี้
เย้ อ่ะมองกล้องมองกล้อง
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
วันนี้นะคะก็อยู่ยันมืดเลยตั้งใจ Family เรา ค่ะเดี๋ยวป๊าป๊าขับรถกำลังจะกลับนะคะ แบตโทรศัพท์ก็หมดค่ะนะ ปรับโหมดอัตโนมัติ <laughs> เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนมืดแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตั้งใจ Family ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายเร็วมองไม่เห็นเลย
เราได้ถ้วยอะไรลูกได้ที่สอง